สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสุผู้ทุกคนครับพี่น้อง มาทุกคนครับมื้อนี้ได้เนื้อครับ เนื้องามๆพี่น้อง นี่ครับ เนื้อเป็นเส้นเลยพี่น้องว่าสิลาบครับมื้อนี้ครับ นี่ครับตับ อืมตับหวานนะพี่น้องเด้อ ครับได้ผ่าขี้ริ้วมาหน่อยนึงครับ ครับผมมาพี่น้องซอยก่อนครับอันดับแรก นี่ครับอยู่กุกคือเก่าเลยพี่น้องเด้อ
มาเลยครับ มามามา
นี่ครับ ซอยตอนน้อยๆครับ อืมซอยแล้วอีกก้อยลาบพี่น้อง ลาบใส่เลือดครับ อืม นี่เลือดเนาะ ครับ เนื้องามงามครับพี่น้อง สดๆใหม่ๆเลยครับนี่ครับ เป็นริ้วเป็นริ้วพี่น้องเนี่ย อืม สูตรนี้ที่ซอยเอาเลยครับ ซอยตอนน้อยๆพี่น้อง อืม หมูนี่เขาก็สิซอยใส่หมดเลยครับพวกตับพวกหยังนี่พี่น้อง ตับสดๆครับ ผ้าขี้ริ้วพร้อมพี่น้อง ครับ อืม เฮ็ดกินง่ายๆครับ บ่ยุ่งยากอิหยังครับพี่น้อง ครับซอยดีๆเอาไปหมักเลือดพี่น้อง ข้าวคั่วหัวหอมใส่ครับ สุดยอดครับมื้อนี้ เมนูสิงโตครับพี่น้อง อืม นี่ครับเราซอยตอนหน่อยๆเลยพี่น้องนะ อืม ซอยเนื้อซอยหยังใส่ครับเนื้อก็สดๆเลยครับ ตับแม่พี่น้องเอ้ยจิ้มจุเลยพี่น้องนี่ ครับ อืมสุดยอดครับ
สดแดงจึ้งครึ่งเลยครับ
ครับ อืม อืม เราบ่สับเอาครับเนื้อมันสดดีครับมันเนื้อมันพลอยดีครับอ๋อ ตอนน้อยๆใส่ครับ อืม อืม สุดยอดครับเนื้อ อืม เฮ็ดแบบบ้านๆครับ ง่ายๆ อืม โอ้ยเบิ่งเนื้อพี่น้อง สดคักครับ
ไหนแดงๆเลยครับ
อืม เนื้อใหม่ๆครับ เราซอยดีๆแล้วก็ไปหมักแช่เลือดก่อนครับให้เลือดมันแข็งดีๆครับ เข้าเนื้อเข้าหยังดีๆแล้วเราค่อยเอามาไปปรุงเด้อพี่น้องเด้อ สิได้แซ่บครับ อืม นี่ครับทุกคน ข้าวคั่วนี่เราคั่วใหม่ๆนะครับนี่ครับคั่วใหม่ๆใส่ลาบมันค่อยหอมพี่น้อง ครับ คั่วเหลืองๆครับ ไปตำพี่น้องเอ้ย หอมข้าวคั่วใหม่ครับใส่ลาบ ครับ อืม ได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวคั่วเราก็ได้ คั่วใหม่ๆครับข้าวคั่วกับบักพริกนี่ครับใส่ลาบใส่นี่มันหอมดีครับ อืม อืม นี่ครับเหลืองแล้วพี่น้องได้ที่แล้วครับ อืม นี่ข้าวคั่วพี่น้องเรามาตำครับ คั่วเหลืองๆแล้วเรามาตำพี่น้องเด้อ มันค่อยหอมครับ ข้าวคั่วใหม่ใส่ก้อยใส่ลาบนี่โอ้ยหอมคักพี่น้อง เครื่องเคียงพี่น้อง นี่ผักที่เราใส่ครับหอมผักชีพี่น้องเอ้ย หอมผักชี
เตรียมก่อนครับ
อืม
เตรียมครบทุกอย่างแล้วค่อยมาปรุง
เนื้อเนื้อเราที่เราซอยไว้แล้ว เรียบร้อยเราใส่นี่ เนื้อ ผักใส่ข้างนั้นก็ได้ เนื้อที่เราซอยแล้วพี่น้อง เราหมักเลือดก่อนครับ
นี่ครับหมักเลือดจักหน่อย
อืม เรียบร้อยครับเทลงไป
นะครับหมักเลือด
คนให้เข้ากันครับทีนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เออนั่นใส่นั่นก็ได้ มันว่าเดี๋ยวใส่นี่ อืม คนเนี่ยเขา
มาครับมาเบิ่งวิธีคนบัดนี้
อืม คนโอ้ย เบาๆ อืมหมักเลือดไปก่อนนะครับพี่น้องเอ้ย ได้หลายอยู่ครับ
นี่นะครับหมักแล้วมันจะสีแดงจึ่งๆจักหน่อย
ครับเดี๋ยวหมักทิ้งไว้ก่อนพี่น้องให้เลือดมันเข้ากับเนื้อมันครับนี่เป็นตากินพี่น้อง มาครับพี่น้อง เดี๋ยวหมักเลือดไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องถึงขั้นตอนการปรุงครับ อืมเลือดมันพี่น้อง ใส่ครับพี่น้องได้แล้วครับ อืม ใส่เกลือจักหน่อยครับ อืม ใส่เกลือลงไป ตามด้วยพริกผงพี่น้อง ป่นครับนี่ครับ มักเผ็ดก็ใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ อืม หน่อยผงชูรสพี่น้อง ผงชูรสนี่ขาดบ่ได้ครับ อืม โอ้มันหน่อยโพดใส่อีกจักหน่อยพี่น้อง นี่ครับ ผงนัวผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ปึ๊บ ตามด้วยข้าวคั่วครับนี่ข้าวคั่วที่เราคั่วใหม่ๆพี่น้อง หอมใส่ลงไป ครับ อืม ตามด้วยบักนาวครับน้องเราบ่เฮ็ดขมครับบ่ขมใส่บักนาวได้ครับ ใส่บักนาวลงไปพี่น้อง อืม มักส้มจักหน่อยครับ เดี๋ยวครับลืม ลืมน้ำปลา ใส่น้ำปลาจักหน่อยครับพี่น้องเราใส่เกลือลงไปแล้วครับ อืม คนพี่น้องบัดนี้ อืม ครับ อืม หอมข้าวคั่วครับพี่น้อง ใส่ผักนะครับ นี่ครับหอมผักชีที่เราเตรียมไว้พี่น้องใส่ลงไปเลยครับ อืม อืม เข้ากันครับ โอ้หอมข้าวคั่วครับพี่น้องเอ้ย อืมชิมมึงครับ อืม น้ำปลาจักหน่อยพี่น้อง เด็ดครับ อืม พร้อมเสิร์ฟครับ อืม พอ นี่ครับพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟเสร็จมาพี่น้องกินข้าวครับ ไป สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนครับเคยสารไต่บ้าแสบมาแล้วพี่น้องฮะพี่น้องวันนี้ได้นี่ครับ ก้อยเนื้อสิงโตพี่น้องเอ้ยได้ลาบได้ก้อยมาครับพี่น้อง ก้อยแซ่บๆพี่น้องเลยกับผักแกมหลายอย่างพี่น้องมีบัก เขือครับบักแตงครับพี่น้อง ผักกาดครับ ก้อยเผ็ดๆเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องคือเก่าแล้วครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเคยสารไต่บ้าแซ่บครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อคอยให้กำลังใจโดยตลอดมาครับพี่น้องมาพี่น้องบอกหลายใหญ่ห่างครับ มาข้าวเหนียวเลยพี่น้อง ที่แซ่บครับโดนได้กินพี่น้อง อืม อืมคำใหญ่ๆพี่น้อง อืม อืม ลูกโดดพี่น้อง อืม ครับ อืม เหมือนผักใส่พี่น้องเอ้ยแซ่บครับ อืม ยำยำพี่น้อง กินไว้ตับครับ อืมคำใหญ่ๆไปแล้ว นี่ครับ แล้วผักต้นหอมไปแล้ว เนาะขอทาครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันครับ อืม ถั่วพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ครับพี่น้อง อืม ผักหอมครับ อืมเก็ดเอาเรื่องอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย อืมเข้าท่าครับครับ ผักหอมกล้วยลงไปพี่น้อง โอ้สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บคือเก่าพี่น้อง โอ้เผ็ดบักพริกเด้อพี่น้องเอ้ย อืม อืมคักหลายพี่น้องเอ้ย โอ้เผ็ด ใส่พริกหลายครับแกมพริกโดดหรือว่ามันเลยเผ็ดพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผู้ใดมาคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพิ่มกำลังใจช่องไก่สันไตพ่อแซ่บด้วยพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยมาณโอกาสนี้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเพื่อความบันเทิงครับบ่ต้องคิดหยังหลายพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ